สวัสดีทุกท่านครับจากร้านณรารังนกนะครับวันนี้พามาชมฝาครอบท่อ ขนาดสี่นิ้วแบบมีช่องระบาย นะครับตัวนี้มีประโยชน์ในการที่จะ ปิดฝาท่อ สี่นิ้วที่เราวางระบาย อากาศไว้รอบตึก นะครับเป็นตะแกรงนะครับระบายลมได้ นะครับป้องกันแสงป้องกันศัตรูนก นะครับใช้งานง่าย นะครับเพราะมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเราแค่ วางลงไปนะครับสวมเข้าไปในท่ออย่างนี้นะครับแล้วก็ตบเข้าไปได้เลย แน่นมาก นะครับแน่นหนาเลย นะครับเนี่ยเป็นขนาดสี่นิ้วนะครับมีช่องระบายเรียบร้อยบล็อกแสง ป้องกันศัตรูนกนะครับแต่สามารถระบายลมได้ นี่ครับ นี่ใช้งานได้เลยนะฮะ เราใช้แบบนี้ทั้งหมดเลย นะครับติดตั้งรวดเร็วใช้ง่ายทนทานด้วยนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะตึกเล็กตึกใหญ่เห็นไหมตึกใหญ่เนี่ยที่เป็นฝาที่เป็นท่อสี่นิ้วทั้งหมดเราใช้ฝาครอบท่อตัวนี้หมดเลย ติดตั้งรวดเร็วทนทาน สนใจสอบถามมาได้นะครับณรารังนกส่งทั่วประเทศครับ ขอบคุณครับ